จากการที่มีการตอบรับการใช้งานวิจัยของแอปโก้ในการดูแลข้อเข่าเสื่อมเป็นจำนวนมาก เมื่อเร็วๆนี้แอปโก้จึงได้จัดงานรวมพลคนเคยปวดเข่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเข่า มีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า สามร้อย คน และมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง ยี่สิบ คน ในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่งของท่านเหล่านี้กันครับ
เมื่อสักครู่ได้ฟังในส่วนของคุณต้นนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะ ทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะ แต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะ ไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อน จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ ว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะ
ปีห้าสี่ดิฉันถูกเอ่อมอเตอร์ไซค์ชน
ค่ะ
โดยการที่ตัวเองเนี่ยซ้อนซ้อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปทำบุญ ปรากฏว่าพอชนล้มลงไปเนี่ยแขนมันหัก ข้อมือด้านขวาเนี่ยหักม้วนเลย แล้วก็ไปรักษาโรงพยาบาลตามปกติ ทีนี้ผลที่ได้มาก็คือไหล่ติด ไหล่ติดเสร็จก็ไปทำกายภาพบำบัด
อืม
พอกายภาพบำบัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้างขวาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอ่ะมันจะตึงตึงตึงตลอด
ค่ะ
เราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่ามันเป็นผลจากการที่เราล้มตอนนั้นนะคะเราก็รักษาด้วยวิธีทางหมอบ้างทางแพทย์แผนไทยบ้างก็ช่วยกัน แต่อาการที่มันตึงไม่หายสักทีคือตรงสะโพกนะคะที่เขาเรียกว่าสลักเพชรเนี่ยคือมันระบมทั้งแถบเลย
อืมค่ะ อืม
ก็มีการทานยาทานยาแก้ปวด แล้วก็พบแพทย์บ้างไปทำกายภาพบำบัดบ้าง
ค่ะ
สลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะ จนกระทั่งปีห้าห้า
ค่ะ
ก็มารู้จักผลิตภัณฑ์ของดรพิเชษฐ์เนี่ย ใช่ใช่ใช่
เอาเลย อืม
ถามว่าทานไปเท่าไหร่ดิฉันใช้เวลาประมาณสักสองเดือน
ค่ะ
สองเดือนจากที่สะโพกเนี่ยที่เคยปวดอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะว่าตอนหลังก็ไปนวดนวดพอทานไปได้สักสองสองกระปุกเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้น
ค่ะ
เวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะไม่ไม่ต้องกดตรงนี้ละเวลาขึ้นบันไดจะกด แล้วเวลานั่งเนี่ยปกติแล้วไปวัดเนี่ยทุกคนก็จะนั่งชันเขาเรียกอะไรนะนั่งพับเป็ดเนี่ยเอาเข่าเข้ามาเนี่ยนะพับเพียบด้วยแล้วก็เอาเข่าเป็นเทพนมอะเทพนมหรือไม่ก็เทพธิดาเงี้ย
ค่ะ ครับ พับเพียบ พับเพียบใช่ไหมคะค่ะ ค่ะ
มันไม่ปวดน่ะแล้วก็ชอบใจตรงที่ว่าไอ้ตรงสลักเพชรมันไม่ปวดน่ะเออแล้วเดินเหินจะสังเกตได้ว่าดิฉันมาที่ผลิตภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยมารับประทานทางผลิตภัณฑ์อาจารย์เนี่ยจากคนที่เคยใส่แต่รองเท้าเตี้ยๆเนี่ย
อา ค่ะปัจจุบันเป็นยังไงคะ
ต้องปัจจุบันดิฉันเนี่ยนะคะดิฉันใส่ส้นสูงได้ดีใจมากเลยอะค่ะ
อ๋อ ถ่ายได้เลยนะคะวันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงมา
<laughs> ต้องบอกว่า อ่าใส่สามนิ้วได้แล้ว
ค่ะ
ทุกทีนี่จะใส่ไม่ได้
อืมค่ะ
คือคือมันก็ตอบโจทย์เราได้ว่าเออมันดีขึ้นมากเลยอะ
ปัจจุบันนี่คือคุณภาพชีวิตอย่างที่บอกคือเห็นได้ชัดเลย
ดีมาก ค่ะคือก็ยังอยากสวยอยู่อะยังอยากใส่ส้นสูงอยู่อะค่ะใช่ใช่
ยังยังสวยตอนนี้ โอ้โฮ ค่ะ ถือว่าดีขึ้นเยอะมากนะคะ
มากมากเลยอะค่ะก็ต้องยอมรับอะค่ะก็ต้อง
ค่ะ ค่ะ